หันละเนาะลุงวัดหันผ่อง ก็คือหันผ่องละ ก็ยังคงจะมีอยู่ผ่องเพราะว่าเราหันละ นี่คือเห็ดถอบที่ออกใหม่เห็นกำหนึ่งก็คือแกนยังไม่ใหญ่เตี่ย แกนน้อยขนาด กำลังออกในดิน เราก็จะลองเคาะพอไปเรื่อยๆว่ามันจะมีนักกว่า นี่คือกำลังออกใหม่อยู่ จะหันว่ามันกำลังออกใหม่ใหม่นี่คือใหม่ขนาด นี่คือใหม่ขนาด แต่ก็คิดว่าคงไปปอกินอยู่วันนี้ แกนใหญ่อยู่ ก็เป็นเห็ดถอบที่มันออกใหม่เห็นรอบหนึ่งก็ นี่รู้ว่าจับใส่ก็ยังบ่าดำแต่ในมันยังบ่ดำอยู่ โอ้แกนใหญ่ๆแกนใหญ่ๆเห็ดถอบแกนใหญ่ๆ อันนี้ขอจับใส่ มันยังหมก ในออนอยู่ ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไปลุงวัดเกิดเมิน ก็ได้ปาท่านผู้ชมขึ้นมาบนดอย ก็เพื่อจะไปหาเห็ดแห่งสักเจ้าหนึ่ง ก็เป็นเจ้าของ ต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ละ การหาเห็ดของลุงวัดวันนี้จะได้บ่ได้ ลุงวัดขอเชิญท่านผู้ชม ขึ้นไปซ่อนเห็ด พร้อมๆกันกับลุงวัดตัวครับ ลุงวัดก็ได้ปาท่านผู้ชมขึ้นมา บนดอยจัดไก่แล้วเหมือนกัน ก็ตี บริเวณที่ลุงวัดก็เคยมาเสาะเห็ดช่วงๆก่อนๆตรงนี้ลุงวัดมาใหม่ว่าเห็ดหอบตะวาลุงวัดหันในกาดเปิ้นออกกันขนาด ลุงวัดก็เลยมาเสาะพอว่ามันจะมีก็ก็เรามาถึงตี ก็ลุงวัดก็หันพ่องมีพ่องอยู่ แล้วเราจะลองเคาะกันไป บริเวณที่มีไฟไหม้สักเล็กสักน้อย อาจจะมีให้เราหันห้องอยู่ว่าเห็ดหอบใหม่ จะออกกัน อาจจะออกกันอยู่ เพราะว่าตะวันในกาดหันออกนักขนาด ออกเป็นมารุ่นว่าเออเห็ดถอบใหม่ปีนี้จะออกเป็นรอบที่สามที่สี่ อ๋อหันละลุงวัดหันผ่อง ก็คือหันผ่องละ ก็ยังคงจะมีอยู่ผ่องเพราะว่าเราหันละ นี่คือเห็ดถอบที่ออกใหม่เห็นกำหนึ่งก็คือแกนยังไม่ใหญ่เตี่ย แกนน้อยขนาด กำลังออกในดิน เราก็จะลองเคาะพอไปเรื่อยๆว่ามันจะมีนักกว่า นี่คือกำลังออกใหม่อยู่ จะหันว่ามันกำลังออกใหม่ใหม่นี่คือใหม่ขนาด นี่คือใหม่ขนาด แต่ก็คิดว่าคงไปปอกินอยู่วันนี้ อ่ะ ก็เห็ดถอบรอบที่สองที่สาม ออกเห็นละ คือเราได้กินตลอดแต่ก็ออกบ่ปอนักตันใด บ่ปอได้กินกัน ก็ซึ่ง โดยปกติแล้วปีไหนก็จะออกเห็ดถอบก็จะออกรอบเดียวหรือว่าสองรอบแต่นี่ออกมาหลายรอบแล้ว วันนี้วันที่หกกรกฎาคมละสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลย ก็คือมันยังออกอยู่ เดี๋ยวลุงวัดก็จะเคาะไปตามแถวบริเวณที่มันมีไฟไหม้ ลุงวัดขออนุญาตเก็บสักกำ เอาแป้งควักใส่ก่อนเนาะ ปึ๊บอ่าใส่ในควักนี่ก่อน ได้ควัก ได้พอประมาณละ ก็ยังแป้งอยู่แต่ว่าลุงวัดไปกาดก็ยังคงลิตรละสามร้อยอยู่ ซึ่งมันเขียวเขียมอยู่ เดี๋ยวจะลองเคาะกันทำแถวแถวแถวนี้ต่อไปแหมพอมจะมีก่อน นี่นี่สอง สองสามแกนก็พอ พอรุ่นอยู่ว่ามันมีอยู่เพราะว่ามันยังมีให้เราได้เคาะอยู่ อ๋อทำ ป่าหญ้า ปืนใบไม้ปืนใบหญ้า คือขาวใหม่ แต่ก็เรียกว่าเจี้ยของเห็ดถอบที่มัน ออกก็คือมันออกมาหลายรอบแล้วมันก็คงจะหมดไปพ่อง แต่ก็ยังคงมีให้เราได้ พอได้เคาะได้กินกันก็ยังดี อืมเดี๋ยวมีกูอยู่ก็ โอ้นี่แกนใหญ่ขนาด แกนใหญ่ๆขาวๆใหม่ๆนี่ใหญ่ขนาดเลย โอ้นี่แหมแกนนี่แหมแกน ขาวดีขาวดีขาวดี อ๋อนี่ขาวๆใหม่ๆออกใหม่ๆเลย ก็เจี้ยคงจะมาตกตรงนี้แล้วก็ เนื่องจากว่าฝนมันตกหนัก โดย คงจะออกแถวๆนี้ นี่เนาะเห็ดถอบใหม่ๆ ออกแถมแล้ว โอ้ขาวขนาดขาวขนาด ก็ซึ่งปีนี้เป็น อากาศก็คือแปรเปลี่ยน ได้โวยก็คือมีช่วงฝนตกเยอะแล้วก็มีแดดโดย ก็คือตั้งว่าตั้งเหนือก็ห้องว่าฝนตกตกโดยแดดโดย เห็ดถอบหรือว่าเห็ดก็เลยออกหลายรอบ ว่าเห็ดกำลังออก ใหม่ๆ แกนน้อยอยู่ก็มี นี่แกนน้อยๆอยู่ผมปอใหญ่ตัวใดโอ้นี่แตกนี่แตก นี่แตกนี่ดินแตก บางทีเขาก็จะหันอยู่ดินมาแตก อืม หนึ่งสอง เก็บใส่สวยไปก่อนโอ้ได้เก็บสวยละ เดี๋ยวเคาะว่าจะเคาะโอ้มันเปาะกันเนอะ ก็รู้ว่ากระเตียวขึ้นดอยมาจัดไก่ คือมาดูที่โมงที่เราเคยได้วันก่อนรู้ว่าเกิดมาพอ ว่ามันจะออกก่อนรู้ว่าเคาะพอก็เริ่มมีเห็ดถอบมาละ เห็ดถอบ แกนใหญ่อยู่ เขาเป็นเห็ดถอบที่มันออกใหม่แหมรอบหนึ่งก็ นี่รู้ว่าจับใส่ก็ยังบ่าดำแต่ในมันยังบ่ดำเนี่ย ก็คงจะพอได้กินแล้วก็พอจะได้พองอยู่ เราจะลองเคาะดูหากูมันก่อนเนาะ หากูหากินว่ามันจะมีก่อ จะมีนักขนาดไหน พอกุ้มไก่แห้งถึงว่าเตียวมาก่อ ก็ไกลอยู่เหมือนกัน ว่าเตียวมาไกลอยู่ อืม เราจะเคาะใส่ในก็แกนใหญ่อยู่ แกนอยู่ใหญ่อยู่ อันนี้เป็นสวยที่สามที่ ของวัดละ ขอนจัดใหญ่จัดงาม มีสองสามแกนก็พอยังได้ห้องเนาะ พอยังได้อยู่ อ่าหนึ่งสอง สามสี่อ่า อาจจะพอเต็มสวยอยู่ อาจจะได้เต็มสวยอยู่เนาะยังเต็มสวยอยู่กะ อืม พอไปเรื่อยๆ ก็คือมันออกในรอบที่สองที่สามแล้วมันก็เลยเจี้ยมันก็เลยเหมือนพอหนักอะไรละ แต่ก็ยังพอมีให้เขาได้เคาะอยู่ โอ้มีแล้วก้าเนาะ ยังพอมีเจี้ยให้เขาได้เคาะอยู่นี่เนาะนี่เนาะเนาะแค่น้อยๆยังมีอยู่ครับ แค่น้อยๆมัน อืมแค่น้อยลำไป ออกใหม่ลำไป แค่น้อยอยู่ก็มี อืมน้อยอยู่ก็มี อืมเป็นใหญ่ของแล้วแค่ น้อยละโอ้แค่น้อยลำไป น้อยก็ถมไปก่อนเนาะโอ้นี่ใหญ่หน่อยนี่ใหญ่หน่อย สองแกนนี่ใหญ่หน่อยโอ้ในปลาเนี่ยนี่เห็นในปลาเนี่ยนี่เห็น โอ้ในปลาเนี่ยนี่เห็นแกนหนึ่ง โอ้ ยังแควนห้องกันเนาะ อืมโอ้นี่เห็นแกนเห็นแกน สองแกนใหญ่ๆ สองแกนใหญ่ๆ อ่ะก็พอได้ พอได้กินกันก็คือมัน ก็เขียมอยู่ อึ๊บนี่แกนหนึ่ง โอ้โหจะแก่แกนนี้ ถ้าแกนได้แก่ๆนึกว่าเขาจะไปแฝงเจี้ย ว่าจะปาขึ้นไปแหมสักเล็กสักน้อย ก็ วันก็กำลังบอกสักสิบเอ็ดโมงอยู่ เดี๋ยวจะไปแหมสักน้อยก่อนอาจจะปะแหมสักโมงสองโมง เดี๋ยวพอกุ้มกามาแหม ก็เมื่อขึ้นมาถึงดอยสูง พอลงไปตั้งหลุมก็หันวิว ตั้งหลุมของเมืองเป้าก็ กว้างขวางอยู่เหมือนกัน วิวตั้งหลุม ก็อาจจะขยายขึ้นมานักหน่อยแล้วมันก็คงจะแบบบ่ชัดแต่ใด ก็หันอ่างเก็บน้ำแม่สรวม นี่ยังชัดเจนอยู่ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สรวมที่ว่าใหญ่ที่สุดในอำเภอเป้า เราจะหันอ่างเก็บน้ำ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ในตัวในอำเภอเป้าเลย ก็ใจหล่อเลี้ยง การเกษตรในตัวอำเภอเป้าได้จัดหนัก เราจะหันบรรยากาศของอ่างอยู่ ก็มีจุดชมวิวหลายๆที่ เดี๋ยวสักกำรู้ว่าก็จะปาขึ้นไปที่จุดชมชมวิวแห่งที่หนึ่ง ก็รู้ว่าเคยมาประจำแต่ก็ยังบ่ได้เปิดเผยต่อสายตาของสาธารณชนเตื่อ คิดว่าเราจะลอง ไปหากมีเวลา ก็รู้ว่าจะขึ้นไปสักน้อยเพราะว่าก็ยังเจ้าอยู่ รวดเตรียม น้ำเตรียมเสบียงอาหารมาตัวเรียบร้อย ไปขึ้นไปทางบน ผมว่าก็ได้ปลาธรรมชมขึ้นมาเสาะเห็ด เลาะมาจนถึงเม็ดตอน ประมาณสิบเอ็ดโมงป่าย ก็ขึ้นมา บริเวณโขดหินต้นสนต้นเดียว ก็คือมีโขดหินแล้วก็มีสนต้นเดียวตรงนี้ ก็ทุกปีหรือว่าก็จะอาจจะมา ชมวิวบริเวณนี้ก็คือวิวของเมืองเป้า ก็จะหัน วิวเมืองเป้าจัดงาม ก็เดี๋ยวรู้ว่าก็จะพาท่านผู้ชมไปชมพอว่าวิวเมืองเป้าเป็นอย่างไร สำหรับเห็ดที่ได้มาก็คือมีเห็ดเจี้ย ว่าก็ได้เห็ดเจี้ยมาถุงหนึ่งก็ประมาณสักลิตร ประมาณสักกิโลหนึ่งเห็ดเจี้ยแล้วก็เห็ดมีเห็ดที่เขาจะพอกินได้อยู่เก็ดหนุ่มๆอ่อนๆก็มีอยู่ สี่สวย ก็คงจะหมอกเดียวกัน บุตรก็ไปเตดูก่อนบ้านมัน เอาลูกนี่ว่าใส่สวยไปก่อนก็คือยังนุ่มๆห้อง นุ่มอยู่ สำหรับที่เอาใส่ตองสวยตองไว้คือเห็ดตีกำลังอ่อนแล้วเขากินได้อยู่ ก็ไก่นักแก ก็ปีไหนว่าอาจจะมาสักครั้งหนึ่ง บริเวณนี้มันโขดหินนี่ก็คือมันสูงมาก ก็เป็นจุดจุดจุดชมวิวที่ว่าสูงอยู่เหมือนกัน บรรยากาศก็จะดีอยู่พ่อง เพราะว่ามีหินต้นเดียวแต่ก็จะเป็นหน้า หน้าผาอยู่ หน้าผาลึก ลึกลงไปมาก ก็สูงชันลงชันลงไปมาก ทำว่าเป็นหุบเหวลึก แต่บริเวณนี้เราก็จะหันวิวของเมืองเป้า งามขนาด ไกลๆเพราะว่าลุกบ้านมากว่าประมาณสักห้ากิโลละ ก็จะถึงจุดนี้ได้แต่ก็ขึ้นลัดเขาแล้วก็ลัดเลาะมา ธรรมดา ก็คงจะขึ้นมาบ่ถึง แต่เนื่องจากว่าลุงวัดก็มาเป็นประจำ ก็เลยมาถึงได้ เป็นบรรยากาศบนดอย แล้วก็ จุดชมวิวแห่งตีหนึ่ง เราจะหันดอยเชียงดาวไกลๆ นี่ก็จะเป็นโขดหินแล้วก็หน้าผาหมด ข้างล่างก็จะเป็นหน้าผา หันมาเป็นหน้าผาลงไป ก็มีลานโขดหิน ให้ก็ตามธรรมดา ในกลางโขดหินก็ยังมีต้นสนขึ้น ก็เป็นสนต้นเดียวที่ขึ้นบนโขดหินตรงนี้ ต้นใหญ่ ที่เราจะเราจะพักกันสักกำ แล้วก็จะได้ ลงไปออกไป ทางบ้านก็ใช้เวลา สักสองชั่วโมงก่อนกว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็เซาะเห็ดลงไป ลุงวัดจะพยายามเซาะเห็ดลงไปแล้วก็ให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ขึ้นมาแถวแฮมตี อันนี้ก็คงจะไม่มีใครมา โอ้อันนี้มันเป็นเห็ดเก่าเห็ดที่มันเห็ดไว้ทำพันธุ์ เอาละมันออกกันใหญ่ โอ้แต่นี่แตกนะก็คือถ้าว่ามันแตกโดยสมบูรณ์ของมันแตกก็คือจะแตกเป็นแบบนี้ คือจะแตกออกมาเลย แล้วก็จะมีสปอร์ข้างในแล้วพร้อมที่จะแตกทำพันธุ์ เราก็จะเก็บไปทำพันธุ์ก่อน ก็คือเรา มาเก็บไปทำพันธุ์ บริเวณสวนดีกว่าเพราะว่าเฮ้ยมันไกลลงไป เขามาบ่ถึงละวันหน้าวันข้างหน้าไป ก็จะ มาบ่ถึงเลย ไม่ได้มาเห็นเลย เพราะมันเป็นใหญ่ๆ อาหารมันเขินนักขนาด ตรงนี้มันเขิน เป็นเห็ดพันธุ์ทั้งหมด อาหารว่ามี นี่คือเห็ดพันธุ์ทั้งหมดเลย เขินละ เป็นเห็ดเก่าๆ ก็เลยว่าจะยอมเคาะพร้อมกำหนึ่งว่ามันจะมีเห็ดใหม่อยู่ป่ะ ถ้าว่าหากมีแต่เห็ดเก่าหรือว่าก็จะนำ ไปทำพันธุ์เหี่ย เราก็จะลวดออกปิกไป ก็ปิกปลาบ้านตรงตรงนี้ ก็กว่าที่ลุงวัดจะปิกลงมาจากการซ่อเห็ด ก็จนปอเป็นบ่ายๆแต่ว่าวันนี้ลุงวัดไปได้เมิน ประมาณสี่ซ่าห้าชั่วโมงกัน ก็ยังดีที่ว่าลุงวัดเตรียมอาหารก็คือขนมกับน้ำกับ พวกนมไปตัวหมด ก็เขาก็จะเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าการขึ้นดอยหรือว่าการไปหาเห็ดมันแน่นอนว่ามันจะได้หรือว่าได้หรือเขาจะเข้าไปลึกก่อ ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วลงมาลงมาเก็บจะถึงบ้านแล้วก็มาชมบรรยากาศตอน บ่ายๆกำตอนเจ้าเขาไปก็เจ้ามืดอยู่ ก็ได้เห็ดมาพอสมควร ก็คิดว่าการหาเห็ดเผาะ ในปีนี้ก็คือเป็นรอบที่สามก็คงจะหมดละเพราะว่า ช่วงต่อต่อไปก็จะเป็นช่วงของเห็ดใบของเห็ดละโงกหรือเห็ด ลมเห็ดไข่ ส่วนใหญ่ ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ยังไงเหตุนี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ หลังจากไปเสาะมา มาลุ่นก่อน สี่ซ่าซ่าหกโมงห้าชั่วโมงลุงวัดไปเสาะมา จะลุ่นว่ามันจะได้นักหมกใด นี่คือ อู้กันใหญ่ๆกันใหญ่ๆเห็ดเผาะกันใหญ่ๆ